ถึงแล้ว
ไปไหนต่อ เรียนแล้วนะคะ
ทุกคนวันนี้มาพิเศษหน่อย เฉพาะกิจหน่อยเอาเดี๋ยวน้อง
มาลงทะเบียนค่ะ
วันนี้
ลงทะเบียนรับรางวัล
มัน
ที่ไหนคะตรงนี้ ที่นี่คือศาลากลางจังหวัดระยอง
สี
ห้องประชุมภักดีศรีสงคราม
พักดี สงคราม
ถูกไหม
วันนี้จะออกพิธีการหน่อย พิธีการ
ก็ผู้มาร่วมงานต้องสวมใส่ชุดสีขาวนะคะ นโมไปนั่งก่อนค่ะ <laughs> ต้องนั่งตามชื่อนะคะ
ครับบรรยากาศการ มารับรางวัลนะครับนี่ดู <coughs> ดูนั่งอยู่ มาทำอะไรนะครับนโมมาทำอะไรเอ่ย <laughs> นี่นะครับการ พิธีการเริ่มแล้วนะครับใกล้แล้วนี่เจ้าหน้าที่มาครบแล้ว ส่วนมากก็จะเป็น ผู้บริหารของในจังหวัดระยองนะครับผู้บริหารของไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบล เทศบาลเมืองอบจ.อะไรเนี่ยน่าจะที่นี่หมด
ได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ
ครับบรรยากาศนะครับ ที่การรับรางวัลนะครับนี่
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการมอบประกาศนียบัตรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หรือ ITA ค่ะ ค่ะ ระดับ วันนี้นะคะ ในปี 2500
เราก็จะไปหานโมนะครับนโมรับเรียบร้อยแล้ว เสร็จพิธีของการรับรางวัล ยินดีกับน้องนโมด้วยนะครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่พิธีกรได้ประกาศแล้วนะเมื่อกี้คนส่งแพลตฟอร์มมา1,000 กว่าแพลตฟอร์มนะครับ นี่รางวัล เป็นไงบ้าง
ได้รับจากท่านผู้ว่าใช่ไหมแล้วก็แบบว่าได้กระเป๋ากลับมาด้วย
เมื่อกี้รับกับใครนะพ่อไปไม่ทัน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ นี่ประกาศนียบัตรนะครับ นี่ทุกคน
คน มีชื่อเราด้วยแหละ
โอเค ยินดีด้วย
เขาเอาคลิปเราไป แบบว่า ไอจอใหญ่เลย
อ๋อ เมื่อกี้นะ
ก็ปังอยู่นะ
โอเค ไป เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยภารกิจกลับบ้านกันไปเรียนออนไลน์ต่อ
กินข้าวกันนะคะ
กินข้าว
แล้วเราค่อย
<laughs> ได้แล้ว ได้รางวัลแล้ว โอเค เจ้าหน้าที่เยอะมากวันนี้
ไหนแม่บอกจะไป
โอเค
เอ้ยขอคนละไลค์นะคะแล้วก็ฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กลับไปดูคลิปด้วยนะคะ
กลับไปดูคลิปที่เราไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรกันเยอะแยะ
โอเคไม่เดี๋ยวเราไม่ได้กลับแป๊บนึงเราไปหาเป็นโอเค
ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็สำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย
ได้ โอเค ไปเลย ครับ เพราะมันมีเวลาแค่เหลือ20 วันเอง มันส่งสิ้นปีนี้